ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าหั่นหมูดิบ ฝันว่าหั่นหมูดิบแปลว่าอะไร หั่นเนื้อหมูดิบ ฝันว่าหั่นเนื้อหมูดิบ แปลว่าอะไรฝันว่าหั่นเนื้อหมูดิบ ท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ด้วยสติปัญญาที่เพิ่มพูน ท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ท่านมีดวงจะถูกหวย ท่านมีดวงจะถูกหวยช่วงของท่านในช่วงนี้ ดวงของท่านในช่วงนี้ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้าน ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว ท่านจะมีดวงเกี่ยวกับจะได้เดินทางไปเที่ยวโบราณสถานมีดวงที่จะได้เดินทางไปเที่ยวโบราณสถานเก่าแก่ เลขนำโชค เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งศูนย์เจ็ด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ